เอ่อลงก็อาจจะแบบมีโอกาสเหมือนกันโดยเฉพาะมันคืนนี้มันมีตัวเลขเงินเฟ้อนะครับว่า
ครับ
เอ่อตลาดมันจะ ยังแบบกังวลอยู่ไหมเพราะว่าตัวเลขก็คงเป็นในทางที่แบบ เอ่อเร่งตัวขึ้นนะครับพูดถึงเงินเฟ้อคือเงินเฟ้อสหรัฐนะครับที่แบบจะ รายงานมามาตอนประมาณสองทุ่มครึ่งอ่ะซึ่ง เอ่อ consensus เนี่ยถ้าเป็นตัว core นะครับก็ก็ยังเล่นตัวต่อนะอันนี้มกราก็คือคาดว่าจะ ปรับสูงขึ้น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับในเดือนธันวาคมที่อยู่ที่ประมาณ ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้า เกิด มันมากกว่าคาดอีกอย่างเงี้ยอาจจะ สร้างความกังวลว่าแบบเฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าเราก็จะรู้แล้วว่าตลาดมัน ตกลงมัน react ไปหรือยังว่า ภาพดอกเบี้ยจะขึ้นเดือนมีนาคมมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับที่บอกจะขึ้นทีเดียว
ครับ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะแบบ มีความกังวลขึ้นมาเยอะด้วยอาจจะเป็นแบบภาพของการแบบพักตัวบ้างก็เลยต้องรอย่อลองก่อนนะครับ
ครับ
ก็คืออย่าง เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยจะมีแบ่งละสองไม้ก็คือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก นะครับแล้วก็ หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า สองแนวนะครับต่ำกว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า คัตลอส
ครับ
ด้านบนแนวต้านเนี่ย ก็จะมี หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ก่อนที่จะยังติดอยู่นะครับผ่านมาได้ถัดไปจะมีโซนอยู่ที่
ครับ
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ ถึง หนึ่งศูนย์สี่สอง นะครับ
ครับ
ก็เป็นเป็นล่อยองตามตามแนวที่บอกส่วนเซ็ตเองเนี่ยก็ วันนี้ก็อาจจะพักบ้างนะครับคือเคลื่อนไหว
อืม
ก็ความจริงก็แกว่งแคบเหมือนกันนะอืมสลับทั้งในแดนบวกแล้วก็ใน
ครับ
เอ่อแดนลบก็อาจจะรอตัวเลขของของเงินเฟ้อเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าในภาพรวม เอ่อตัวเซ็ตเองแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีกรอบล่างอยู่ที่แถวแถว หนึ่ง หกเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งหกแปดสี่สองแนวเนี้ย ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยังมองยังขึ้นได้ต่อนะครับ
ครับ ได้ครับ
ก็จะมีแนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็ มากกว่านั้นก็คือหนึ่งเจ็ดสองห้าถึงหนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะครับ
ครับ
เอ่อโฟก็ ต้องดูตัวสัญญาฟิวเจอร์ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวานเหมือนมีมี short มานะครับ
ครับ
อ่าแต่ว่าในภาพรวมเป็น long อยู่นะครับแต่ถ้าแบบเริ่มกลับมาเป็น short เรื่อยๆก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะนั้นก็ต้องดู เอ่อสรุปฐานะการ long short ในในตัวฟิวเจอร์ด้วยนะครับเพื่อจะเป็น lead indicator สำหรับ การซื้อขายในเซ็ตแล้วก็มันก็จะ สะท้อนสู่การเคลื่อนไหวของของตลาดด้วยนะครับโอเคอันนี้ก็คือตัว ตัวเซ็ตสรุปก็คือภาพรวมยังดูขึ้นต่อนะครับพักบ้างแต่เต็มที่หนึ่งหกแปดสี่ไม่ควรต่ำกว่าต่ำกว่าไม่ดีนะครับไม่ต่ำกว่าถัดไปก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็
ครับ ครับ
เดี๋ยวสองห้าถึงหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ เซ็ต ห้าสิบ Future เป็นย่อ long ตามแนวที่บอกนะครับ ส่วนหุ้นเนี่ยก็ ถ้าโฟเข้าต่อก็จะเป็นหุ้นใหญ่นะครับดูแล้วก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ
ครับ
ลองดู Advance แล้วกันที่มีโอกาสไปสักประมาณสองสี่ศูนย์นะนะครับ ตรงนี้ก็เข้าได้สองสองแปดนะครับแล้วก็สองหนึ่งแปดไม่ควรต่ำกว่า
สองหนึ่งแปดเข้าสองสองแปดนะครับ
ครับ ครับด้านบนสองสี่ศูนย์ถึงประมาณสองห้าศูนย์
ครับ
อ่าหรือว่าจะเป็นอย่างโฮมโปรนี้ก็ดูดีนะครับปรับตัวขึ้น
อืม
มาเริ่มมีแบบสัญญาณ การซื้อเข้ามาละนะครับก็แถวสิบสี่ เก้า สิบห้าบาทนะครับก็ก็เข้าได้นะครับแล้วก็ ด้านบนจะไปลุ้นไปถึงประมาณสิบหกบาทเป็นไปได้นะครับ
ครับ
ตัวด้านล่างนะครับกรอบล่างเนี่ยจะม
ครับ
ี อยู่ที่แถวแถวระดับราคาประมาณ สิบสี่สามนะครับถ้าถ้าต่ำกว่าไม่ดีไม่ควรต่ำกว่า
ครับ
นะครับ อ่าแล้วก็ อย่าง property ตัวหนึ่งที่แบบดูแล้วน่าสนใจก็เป็นศุภาลัยนะครับที่ มันราคาดูยังแบบ
ปาลิ
ขึ้นแบบช้ากว่าพวกแลนด์เฮาส์กับ เอ พี นะครับก็ยี่สิบสาม สี่รับได้ ด้านบนสักประมาณยี่สิบห้านะครับแล้วก็ กรอบล่างยี่ แถวประมาณ ยี่สิบสองจุดสอง อ่ะถ้าต่ำกว่าไม่ดี
ครับ
ครับผมโอเคก็จะเป็นหุ้นที่ที่ที่ลองตามอยู่แล้วกันนะครับส่วนทองคำ ก็เป็น ลองนะครับเป็นลองอยู่ก็ ถ้าจะเล่นก็เบสลองได้นะถ้าใครยังไม่ลองแล้วก็จะคุมจุดคัดก็กันหนึ่งแปดสองสองนะครับถ้าต่ำกว่าไม่ดีเอ่อท่านที่มีลองอยู่ก็ถ้าจะรันเทนต่อเพื่อไปปิด
ครับ ครับ
แนวต้านถัดไปมันจะมีประมาณแถว หนึ่งแปดสี่ศูนย์แล้วก็สักประมาณหนึ่งแปดห้าสี่ประมาณเนี้ยนะครับก็ใช้หนึ่งแปดสองสองเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
เอ่อยังเป็นในทางฝั่งฝั่งรองอยู่ครับผมครับ
ครับ ครับผมยังลองอยู่นะครับมีตัวหนึ่งมีหุ้นตัวหนึ่งจะถามพี่อ๋องตัวหนึ่งเคยพี่อ๋องเคยแนะนำเอาไว้ด้วยแหละ
ครับ
วันนี้มันราคามาโอ้โหเลย ซิก้า
ซิก้าใช่ไหม เออมันมีมันมีข่าวอะไรอ่ะไม่ไม่น่าตามเลยอ่ะอืม
ใช่ เห็นว่าเขาจะไปทำอะไรนะ ขุดอะไรนะทำ
ขุดเหมืองเหรอ
ขุดเหมืองว่าไม่รู้
<laughs> โอเค
งงเลย
โอ้ย
งงเลย
อ่านะครับอืมเออโอ้โหขึ้นดีมากเลยนะ ก็
เออ
จะมี แถวประมาณ ประมาณไฮเดิมอะนะครับอืมที่ เจ็ดจุดแปดแปด บาทอืมอาจจะลุ้นลุ้นได้อยู่นะครับถ้าใคร
จุดแปดแปดบาท
อ่าแต่แนะนำถ้าใครมีอ่าต้องขายบ้างนะขึ้นมาขนาดเนี้ยนะครับต้อง take profit ไปบ้างอะนะครับอ่าถ้าจะแบบ
อืม
ถือต่อก็จะมี เนื่องจากมันแบบ ขึ้นมาเยอะนะอืมครับประมาณ
เออ
หกจุดแปด อ่ะ ใช้เป็นตัว trailing แล้วกันไม่ควรต่ำกว่าแล้วก็ด้านบนประมาณประมาณแปดบาทแถวประมาณไฮเดิมครับผม
ครับพี่ได้ต้องถ้าเกิดเขาย่อลงมาที่บริเวณไหนเนี่ยเราต้องล็อก profit ไว้บ้างอะพี่
หกจุดแปด
หกจุดแปดโอเค
อืมครับก็มันถือว่ามันมันไกลเหมือนกันแต่ว่ามันต้องแบบ ต่ำๆหน่อยเพราะมันสวิงไง
อืม
ครับมันต้องแบบเผื่อแบบ วันนี้มันขึ้นแรงไงแล้วพอมัน take อาจจะแบบมันก็ลงแรงเหมือนกันก็แบบต้องตั้งไว้ต่ำหน่อยก็คือสักประมาณนั่นแหละหกจุดแปดนะครับ
ได้ครับพี่
ถ้าแบบจะ run trend ก็ต่ำกว่าไม่ดี
ครับได้เลยครับพี่อ๋องวันนี้ขอบพระคุณพี่อ๋องมากนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณพี่อ๋องด้วยนะครับมา